โอเคฮัลโหลสวัสดีค่ะ หน้าจอดำไม่ใช่อะไรนะคะ เป็นเพราะเราเอามือปิดไว้เองนะคะ หนูชื่อน้องเชลอายุสิบเอ็ดปีนะคะ วันนี้จะมาลงคลิปพูดถึงเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาขอโทษเพื่อนๆทั้งห้าคนก่อนนะ เพื่อนในแก๊งเรานะคะ แล้วก็เพื่อนอีกแก๊งหนึ่งมีอยู่เก้าคนนะคะ ถ้าเราทำอะไรไม่ดีให้กับพวกเธอก็ขอโทษด้วยนะ ไม่ได้ตั้งใจ ส่วนกลุ่มเรานะคะ กลุ่ม กลุ่มอะไรเนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้นะคือกลุ่มสกายเฟสเฟ่มั้งจำไม่ได้นะคะ เออเราก็ต้องขอโทษนะ ถ้าเราทำอะไรไม่ดีให้อภัยเรานะ แล้วก็ขอมาพูดถึงน้องฟอร์มก่อนน้องฟอร์มถ้าหนูดูคลิปนี้ตอนนี้นะคะ พี่บอกไว้เลยว่า ถ้าหนูสอบตกหนูจะไม่ได้แค่โดนแม่ตีโดนพ่อว่า โดนพ่อว่าโดนบาบาบานะคะ หนูจะโดนพี่นัทด่า พี่เฟลว่า พี่พีทเตะ อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนพีทมาเม้นในคลิปมาเม้นในคลิปแรกของเราอย่างนั้นได้ยังไง งอนชีงอนงอนงอน พีทมาเม้นอีกเขางอนแล้วนะ แล้วก็อย่าได้หวังนะคะ มาเม้นแบบ อุ้ยพี่เฟลรักพี่พีทเหรอไม่มีทางนะคะ เม้นอย่างนั้นโดนเม้นอย่างนั้นโดนฆ่าแน่นะคะ ไอพีทมันกระเทยนะคะ อย่ามาพูดถึงเราในทางไม่ดีไปจิ้นน้องฟอร์มกับไอพีทนู่นอย่ามาจิ้นพี่ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย